อยู่สวัสดีก็ได้นะครับสำหรับวันนี้เราจะมาโปรโมทช่องนี้เลยนะครับ อ่าประมาณนี้เลยนะช่อง ซึ่งก็อย่าลืมไปกดไลค์กด subscribe ช่องนี้ด้วยนะ ซึ่งคลิปก็อยู่มีประมาณสามคลิป
มองไปทางไหนก็เจอแต่คนมีแฟน ใจที่
ก็มีอยู่สามคลิปเนาะก็อย่าลืมไปดูกันด้วยนะ ก็ไปติดตามกันเยอะๆนะครับ ช่องนี้ก็เดี๋ยวอาจจะลงคลิป ก็ไม่ค่อยบ่อยเท่าผมเนาะ ผมมันขยันลงคลิปใช้เวลา <laughs> โอเคนะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆสำหรับการโปรโมทช่องนั่นเองนะ ซึ่งการโปรโมทช่องก็เอ่ออยากจะให้ผมโปรโมทช่องใครก็ ส่งลิงก์มา แล้วก็ไม่ก็พิมพ์ถ้าสมมุติอยากให้ผมโปรโมทช่อง คนนู้นคนนี้ก็พิมพ์ว่า โปรโมทช่องนี้หน่อยนะ ซึ่งแน่นอนว่าช่องนี้ก็เป็นช่องที่มีคุณภาพก็คุยกับผมอยู่ทุกวันนะฮะ ซึ่งช่องนี้ก็นะ ก็อย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ goodbye.